สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน พบกับคุณครูวัลยาคงเลิศยศกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ เป็นการนำท่าทางต่างๆ และสีหน้าที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เช่น คำพูด กิริยาอาการ อารมณ์ ความรู้สึก มาปฏิบัติเป็นท่าทางนาฏศิลป์ไทย ที่มีความหมายแทนคำพูด ให้สอดคล้องกับจังหวะเพลงและการขับร้อง การฝึกปฏิบัตินาฏศิลป์จะต้องให้ถูกต้องตามแบบแผน เพื่อจะได้สื่อความหมายได้โดยตรง ซึ่งจะทำให้ผู้ชมเข้าใจความหมายที่ผู้แสดงต้องการสื่อความหมายมากขึ้น ที่มาของภาษาท่าที่ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์แบ่งออกเป็นสองประเภท 1. ภาษาท่าที่มาจากธรรมชาติ เป็นท่าทางที่ดัดแปลงมาจากธรรมชาติของคน แต่ปรับปรุงให้สวยงาม ดูอ่อนช้อยมากยิ่งขึ้น โดยใช้ลักษณะการร่ายรำมาผสมผสาน เช่น ท่ายิ้ม ท่าเรียก ท่าปฏิเสธ ท่าร้องไห้ ท่าดีใจ ท่าเสียใจ ท่าโกรธ 2. ภาษาท่าที่มาจากการประดิษฐ์โดยตรง เป็นท่าทางที่ประดิษฐ์ขึ้น เพื่อใช้เพียงพอใช้กับคำร้องหรือคำบรรยายที่ต้องการแสดงออกมาเป็นท่ารำ เช่น สอดสร้อยมาลา เป็นต้น ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ในชีวิตประจำวัน มนุษย์เราใช้ท่าทางประกอบคำพูด หรือบางครั้งมีการแสดงสีหน้า ความรู้สึก เพื่อเน้นความหมายในทางนาฏศิลป์ โดยไม่ต้องเปล่งเสียงออกมา แต่อาศัยส่วนประกอบอวัยวะของร่างกาย แสดงออกมาเป็นท่าทาง โดยเลียนแบบท่าทางธรรมชาติ เพื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ การปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์แบ่งออกได้ดังนี้ 1. ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่ใช้แทนคำพูด เช่น ฉัน เธอ ท่าน ปฏิเสธ ท่าเรียก ท่าไป 2. ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ อิริยาบถหรือกิริยาอาการ เช่น ท่ายืน ท่าเดิน ท่านั่ง 3. ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึก เช่น ดีใจ เสียใจ โกรธ เศร้าโศก มาถึงการฝึกปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์กันแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปปฏิบัติพร้อมกันเลยค่ะ นักเรียนชายปฏิบัติท่าทางตามตัวพระ นักเรียนหญิงปฏิบัติท่าทางตามตัวนาง ตัวพระท่าที่หนึ่ง ตัวเรา ท่าตัวเราจะใช้จีบซ้ายเข้าอกเท่านั้น ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ ตัวนาง ท่าที่หนึ่ง ท่าตัวเรา ท่าตัวเราจะใช้จีบซ้ายเข้าอกเท่านั้น ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ ตัวพระท่าที่สอง ท่าเธอ ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ ตัวนางท่าที่สอง ท่าเธอ ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ ตัวพระท่าที่สาม ท่าน ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ ตัวนางท่าที่สาม ท่าน ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ ตัวพระท่าที่สี่ ดีใจ ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ ตัวนางท่าที่สี่ดีใจ ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ ตัวพระท่าที่ห้าเสียใจ ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ ตัวนางท่าที่ห้าเสียใจ ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ ตัวพระท่าที่หกรัก ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ ตัวนางท่าที่หกรัก ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน วันนี้นักเรียนคงจะได้ความรู้และฝึกปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์กันพอสมควรแล้วนะคะ หลังจากจบฝึกการปฏิบัติท่ารำแล้ว ให้นักเรียนวาดภาพภาษาท่าที่นักเรียนชื่นชอบมาหนึ่งภาพ พร้อมกับบอกชื่อท่า ลงในกระดาษ A4 และถ่ายภาพของตนเอง ส่งมาที่ QR Code นี้ได้เลยค่ะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูวัลยาต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ